มาอีกแล้วว้าวว้าวว้าว
สมมติเจอ สมมุติเจอกรณีที่แบบว่าไม่มีใครตายเลยสักคนอ่ะ
มันยังไงก็ต้องตาย
ก็
มัน ตาย
เออ
โอเคครับ welcome back
เพราะว่ามันลดลง ไงจนเหลือศูนย์ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ตายพร้อมกันทั้งหมด
คงไม่มีแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่มีใครตายเขาปรับเลือดลดเหลือครึ่ง
อ่ะพี่ พี่ครู คุณครูคุณครูคุณครูลืมหัวอ่ะ
ว่า
เอาเดี๋ยวนะมันมันต้องเป็นลาวาสิตรงนี้
หัวอะไร
ไม่ใช่หรือ
<laughs>
เอาเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ทางเดินนี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขุดแยกกันไหมแบบเวลามารวมกันจะได้ไม่มีปัญหา
สองนะอุ้ยยังไม่มีใครตายเออ
อืม อืม
part สองไม่มีใครตายโอเคอยู่
ไม่ใช่ตาย part สุดท้ายกันหมดนะ
ไม่หรอกเดี๋ยวเรา Underground The Series ยาวๆเลยพี่
เดี๋ยวเราต้องเล็ง
ไม่ต้องขึ้นบน
พี่อยู่
ถ้าถ้าบวกนี่เราต้องเล็งคนที่อ่อนๆก่อน
คือไทยทูสวีบิทผม
อย่างเช่น
อย่างเช่นคนที่กำลังกินข้าว
คิวคุงและคุณซ่า
<laughs> พี่คุง
ไม่ใช่ละ ถ้าเกิด
โอ้โอ้ตุยตุยตุย
โอ้
ใช้เล่น
ตุย
ไปเล่นแบบร้อนอยู่
ตุยตุยตุย
เฮ้ยใจเย็นพี่
What the fuck a gentleman
ตืดตืดตืด
เวลาทำงานต้องอะไร slash a
อ่าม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 า ดูดูดู
พี่นนท์
โอ้อาหารเหลือแค่สองอันนิดเดียวเองเดี๋ยว
เหลือแค่สองหัวใจเอ้ยเหลือแค่สองอ่ะพี่
เอ้ยสอง
ใครอ่ะ
อันนี้อันนี้
อาหารเหลือแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่ครูของพี่ครู
เยอะอยู่ เยอะเติบ
โอเค
ตอนนี้ทองน่าจะหาง่ายแต่
เออ
เจออีกแล้วเจออีกแล้วตุย
ว่า ไอ้ที่จะหาไม่เจอได้เป็นแอปเปิล
ตุย
ข้างหลัง
ตุย
เจอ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 จนบ่อยแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตุย ตุยถั่วเขียวถั่วดำตุย
ใจเย็น
เย็น
ใจเย็นโย
เราคุยกันได้นะ
วางถุงกาวก่อน
เข้าใจความรู้สึกที่แก๊ง แก๊งข้าน้อยต้องเจออย่างนี้
ไม่ต้องคือคือแก๊งแก๊งแก๊ง ปกติในการีนาทอล์กเราก็มีคนหนึ่งอ่ะพอพอพี่ครูอ่ะ
ใคร
สตาร์ทเกมพอๆกันเลย
เฮ้ยต้อง
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้สอง
พอๆกันเลย
มาเจอกันละ
เออเฮ้ยวันวันมันบอกว่าโถดำไหมโถดำไหม
ทำไม
ถั่วดำ
ไอ้แถวนี้มีถ่านเต็มเลย
เป็นแบบอบังขายถั่ว
มิดถูกไหม
อ้อ
ทำไมเราเล่นแล้วมันแปลกไม
อ้อ
่
<laughs> ต้องให้คนเล่นแล้วแหละพี่นนท์
โคตรเสียใจ เล่นเองแป๊ก
ทำไมพูดถึงถั่วแล้วนึกถึง
พี่นนท์หยุดการกระทำของเธอซะ
นึกถึงถั่วแล้วนึกถึงแขกขายถั่ว
จงสาปส่งความเกย์ของเธอซะ
เอาล่ะทุกคนหยุดสนทนาโย
ลาวา
เอาเป็นว่าเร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 าหาของบ้างเนี่ยเหมือนเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
เน้น เจอเอมเมอรัล
เอมมารอน
จะเอ
คือได้ emerald ไว้ทำอะไรฮะ
๋
เอมมารอนนี่เอมมารอน
จะเอ๋
โยนลงลาวา
อ๋อไว้โยนลงลาวาแล้วมันก็จะมี
เจอดีเอ็น พี่พีท
ฮะ
ฮะ
ใช่เหรอ
พี่พีทดีเอ็น what
ใช่
What the
เจอ stronghold เนี่ย
ใช่เหรอ มั่ว
ไหน
มั่วเปล่ามั่วเปล่า มั่วเปล่ามั่วเปล่า
หรือว่า
ไม่เกี่ยวเปล่า
แต่คือมันยังไงมันไม่ใช่มันไม่ใช่จบแบบไอเนี้ยของพวกไมแคกอะมันของเรามันมันอู้ลาวา
มันวู้ละว่ะ
มันอู้เราอะ
เราอะ
<laughs>
โอ้มี sound effect
เออ
เออ รสชาติอิ่มอร่อยดีไม่มีอะไรมาก
เออ
โอเคจะบอกลาวาแล้ว
คิดว่าระดับนี้จะมีคนหาเราเจอไหมเนี่ย
เฮ้ยเจอทองแล้ว
ไม่น่าเจอนะ
โอ้
ครับ
ว้าวอ๋อ
คือถ้าคือต้องต้องวัดเริ่มแบท
อุ้ยเจอ emerald
เอมเมอรัล
เอมเมอรัล
เอาไปแลกกับ villager ดีกว่า
เนี่ยเอมเมอรัล
ถ้าใครเจอ border รีบบอกดูด่วนๆเลยนะ
เจอ
มันอีก
ตามไป
เรา
border
ตามไป
เริ่มไกลอยู่
<laughs> ไม่เชื่อ
เจอ border ที่หน้า
เจอ เจอเลสตุย
เอสตุยหูเกเอ้ยไม่ใช่
เจอทองก้อนหนึ่ง
เฮ้ยเจอได
ขอโทษขอโทษ พูดพูด
เตรียมตันด้วย
เจอ
คือเราหาทางหาหาโต๊ะครับไม่เจอ <laughs> แป๊บหนึ่งหาก่อน
แบบซีซั่นที่แล้วแบบว่า
ตอนนี้เจอลาวา factory อ่ะ
อ๋อ
สวัสดีสวัสดี
เฮ้ย อันนี้ซีซั่นหนึ่งไม่ใช่เหรอน่า เกือบตก
ซีซั่นที่แล้วนี่แบบว่าเอาลงเหมืองแบบไม่มีโต๊ะคราฟ
ของเต็ม
เออ ชินนท์ถามอะไรหน่อยดิ
หึ
ถ้ามี UHC Thailand แล้ว เออของจูคัตจะมีต่อไหม
ไม่น่าจะยุบเป็นของ Thailand UHC ไอย
รวมไปเลยใช่ไหมครับ
อืมน่าจะรวบไปเลย
โอเค
ทำไมเจอแต่ redstone นะ
อย่า
ให้ตายสิ
รอด
ใจเย็นพี่
นี่ก็
นี่กะ
ใจเย็นระวังถุงกาวก่อน
อีโซล่าเพิ่งคราฟดาบเลยไหม
อืม
โอ้สุดยอด
เพราะครับดับ
คือผมยังไม่ได้
ดับ
achievement อะไรเลยนะ บอกไว้ก่อน
เอาได้ achievement getting wood แล้ว
เออ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
เฮ้ย เฮ้ยพวกเราต้องคราฟโซล่าคราฟโซล่า
เฮ้ยดีเหมือนกันเราจะจริง จริงๆ เราน่าจะใช้แผนนั้นนะ ที่ไม่ให้ใครรู้ว่ามี achievement อ่ะ
ไม่ต้องหรอกยังไงมันก็ต้องรู้ช่าง
ยังไงก็ต้องรู้ยังไงเราก็ต้องคราฟของอ่ะ
อืม พี่
ไม่ถ้า
อุ้ย
วัด
หืม
วัด
เกิดอะไรขึ้น
พี่กิฟต์ไป
ขอดูเลือดก่อน
อืมเออ
โอ้โอ้มิ
ปลวกหิน
เฮ้ยมิซุอุ้ย
ซุบะ
ชิโร่ มิโอ้
โอ้ ชิโร่ชิโร่ตาย
เออ
เอาคุณครู
ไหมแทงแทงชิ
โอ้ลง
คุณครูรถรถ
โร่ตายชิโร่
ลงลง
ชิโร่รถ
แทงชิโร่
ลาก่อนชาวโลก
ลาวาแน่เลยอย่างเงี้ย
ตายตาย
ลาวา for sure
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลย เอาเลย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 
โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาเลย <laughs> ดูสนับสนุนเขามากเลยเรา
อุตส่าห์
ถ่ายเลยว่าลาวานะฮะ
อ่าเราไปมองที่คุณครูนะครับผม ลดเลือดไปครึ่งหลอดนะครับ แล้วกูก็เดินเล่น โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลย หาที่ลงไม่เจอแป๊บนึง
นี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา
อยู่ไหน
นี่นี่
<laughs> เฮ้ย ไม่ดี ไม่ดี
นี่ ทางนี้ทางนี้ลงไปลงไปลงไป
อ้า
แหละนั่นแหละนั่นแหละวิวสวยมากลงไปลงไปเออมองดูดิ
ฮะ อะไรเหรอ
ใครต้องการแอปเปิลทองไหมฮะ
ผม
ไม่มีโทเวิร์ก อยู่
ขอดูก่อนว่าครบป่ะ
ตก
นี่ไงมีทองอยู่ก้อนหนึ่งเอาไปปะ
เอาเอามาเลยฮะเอามาเลย
จะให้
นี่ไง
เก็บไว้ก่อน
โยนไปละ ขี้เบ่งขี้ให้ก้อนหนึ่ง
พี่ พี่พี่อาร์มกินก่อนไหม
อุ้ย
ให้พี่อาร์มหรือคุณครูกินก่อน
โอ้ Hardcore พี วี พี
อ๋อให้ใครกินก่อนครับ
ให้ teacher กินก่อน
ให้ ให้พี่อาร์มก่อน
ให้ teacher กินก่อน
หรือจะให้ผมกิน <laughs>
พี่อาร์มได้มะหรือจะให้พี่
ใครกินก็ขึ้นมานะฮะผมรออยู่ด้านบน
ง่วง เจอทองอีกแล้วล่ะ
เจอทองห้าก้อย
อ่าขึ้นมาขึ้นมา พี่อาร์มขึ้นมาก่อนไหม
เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหน
ปัญหาตอนนี้ จนเล็กมาก
ด้านบนฮะ
ขอบคุณ
หรือคุณครูจะกินคุณครูเล่นน้อยสุด
ตุ๋ยตุ๋ย
จะเอาแกงให้คุณครูก่อนก็ได้มั้ง
อ่าคุณครูก่อนเนาะ
หรือ
อืม อืม
หรือจะให้พี่อาร์ม
ปัญหา ปัญหาคือตอนนี้เราหาทางขึ้น
สอง
เอาใคร
ใช่อะ
ไม่เจอ
ก่อน ตอนนี้ผมวิ่งวนเนี่ยหลบคุณครูอย่างเดียวตอนเนี้ย
คือถ้าให้ มันพอไม่ได้ สมมติ
เอาเอาไงเอาไงเอาไงเพราะมันมีแค่อันเดียวหรือว่าเราไปหาด้านบนอีก
ค้อนกระดาษอะ
เดี๋ยวเราไปหาแอปเปิลเพิ่มนะ
ศูนย์ ศูนย์ค้อนหนึ่งไกลๆสองกระดาษนะสองปึก
แอปเปิลอยู่สองอันไงตอนเนี้ย
อ๋อ
เออเอางี้ดีกว่าหนึ่งสองหนึ่งอะไรนะอะไรกันไกลค้อนกระดาษนะ
ศูนย์ค้อนหนึ่งกันไกล
พิมพ์ในแชทเลยเดียว
เออพิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลย เอาอ่าสาม
มามา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม ปึ๊บ เอา
เอา พิมพ์
โอ้ยเลือด
ซุปเปอร์โกงเลย
โอ้ยโอ้ย
ทีมทีมอื่นคงงงว่ามาค้อนอะไรกัน
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอา
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไม่เกี่ยวเคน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 ทดสอบ
อ้าวเอ้โหล เรากำลังผจญภัยอยู่อ๋อนี่ทางขึ้น
เอาเอาไงเอาไงให้ใครกิน <laughs> เอาไงให้ใครกินเอาเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใส่ของที่ไม่ใช้อ่ะพี่กิฟ
ก้อนหนึ่งไกลๆเอาเอาหรือจะให้พี่อาร์ม
ก็บอกแล้วปล่อยยิงฉุบกัน
อ่าอ่าหนึ่ง
หนังวัวนี่คงไม่ได้ใช้นะ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
ใช้เหรออ๋อ
ใช่เอาไปทำหนังสือ
แก่ล่ะ
ศูนย์ค้อนหนึ่งกันใกล้
เอ้ยเอ้ยมีคนตายแล้วหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนั้นหลอก
อ๋ออ๋อ
เอานับนะ สาม สอง
สามสองหนึ่งชุบ
<laughs> สี่
สี่เฉย
สี่นี่อะไรอ้าวหล่นเลย
เอามาเลยมาเอามาเลยมา
หล่นเลยโอ้
นี่ <laughs> เดี๋ยวนั้นเหลือแอปเปิลอีกกี่ลูกอะ
มีแค่อันเดียวตอนเนี้ย
ไม่มีใครเหลือแอปเปิลแล้วเหรอ
มีแอปเปิลอยู่แต่ว่าไม่มีสีทองอ่ะ
อ๋อโอเค งั้นก็ได้อยู่ให้เกือบลงละวะ
ให้ใครก่อน ตอนนี้อยู่ใกล้พี่อาร์มสุด
อย่าลงลาวานะลงแล้วร้องไห้
เอ
ให้พี่อาร์มก่อนนะ
คือคือได้ได้ได้ทองมาเพิ่มอีก อีกอีกก้อน
ตอนนี้มีอยู่ห้ามีอยู่หกก้อนในทอง
สิบสอง
โอเคงั้นงั้นให้พี่อาร์มก่อนเลยแล้วกันอยู่ใกล้สุด
แล้วแต่ แล้วแต่ท่านทานพูด
ข้าจะตายแล้วนะ
ใจเย็นพี่
เออ แอะ แอะคามือเลยเจอเอ็มมาเล่าเอามาทำอะไร
รู้สึกฟิน
อาจจะ อุดบอร์ด
ก็นี่ไงแกอาจารย์อยู่นี่ไง <laughs>
เออโนชิโร่เลือดรีเร็ว โอเคพี่อาร์มเลือดเริ่มกลับมา balance ละ
เราก็ต้องไปหาแอปเปิลเพิ่มใช่ไหม
เอ้ยเจอ emerald เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปให้วิลเลเจอร์
โยนทิ้งเชื่อ
โยนทิ้งไหม
เฮ้ยมาของแร่เนี่ย
เจอ emerald โยนทิ้งเลยไหม
อุ้ยอุ้ยลาวาอุด
เสียวอ่ะ กูแบบค่อยๆแล้วกัน
ไปมันน่ากลัวมาก
เฮ้ยบอร์เดอร์
อู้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 เกือบตกใส่หัว
อะเจอ border เหรอ
บอร์เดอร์อยู่ไหนอะ
เอา
ออเดอร์อยู่แถวไหน
border ตอนนี้เขาบอกพันสี่คูณพันสี่ก็เจ็ดร้อยคูณเจ็ดร้อยอ่ะ
อ๋อ
น่าจะน่าจะ
เราก็ลองคิดดูนะฮะผมขี้เกียจคิดแล้วนะครับ
เจ็ดร้อย
ตอนนี้เดินอยู่ท่ามกลางลาวา
ตอนนี้กำลังขุด
ยิ่งใช้สมองไปด้วยยิ่งปวดหัว
ตอนนี้รู้สึก ตอนนี้รู้สึกปวดตับ
ปวดไตเลยนะฮะท่านผู้ชม
ใจ
ปวดไส้ตด
รู้สึกปวดตูด
ปวดพุงเอ้ย
ตกกระตุกกระตุก
ไหนใครปวดตูดเมื่อกี้
ขอเพชรหน่อย <laughs>
อู้ลาวา
เลสโซเลสซาเยเฮ
ลาวาลาวา
เอาความเราไม่เล่นอะไรใครเครียดกันไหม
เออ
เขายิงฉุบปะ
ดู พี่กินอะไรพี่แบบ
ซิวฟิสอีซี่
น้ำปลวก
ปลาสีเงิน
ปลาสีเงินโอ้โหแมกนัม
ไม่มันชื่อมันหรูเกินไปต้องเรียกอีปวกหิน
อีปลวกหิน
น่าเศร้า
อืม
จังสุดยอดน่ารัก
กุ้งคิมอย่างเงี้ย
มาเอาความเรามาเล่นศูนย์ค้อนหนึ่งกระไดหนึ่งกระหนึ่งกระ
สูตรค้อนหนึ่งกระไดเลยฮะ
หนึ่งกระดาษเอามาสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้าง โอเคศูนย์ค้อนหนึ่งกระไดสามสามหนึ่ง
สดา
สองสาม
เอาไม่ติดกดสองไม่ติด
เออ
อืม
<laughs> สามอ้าว
อ่ะสี่
สี่ เอาห้า
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เรา
เดี๋ยว
เข้าทางเราแล้ว
เดี๋ยวเราต้องใช้วิธีครู เดี๋ยว อันหนึ่ง
อืม
อุด
เป็นไรเป็นไรเจออะไรเจออะไร
ลาวา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขู่มันดูนะ
อุ้ยโอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยเกือบเกือบเกือบ อันตรายอันตราย
โอ้ยมอสอ่ะ พี่มอสแกแบบ
แล้วนี่เอาเอาไงกันต่อดี
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ดูถูกอยู่
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนกัน
แบนไมนี่อยู่ค่ะ
กูดูมึงอยู่นะ
เดิมอะพี่
ที่เดิมนะ
หมายความว่าไง
มองข้างหลัง
มองข้างหลัง
มันเป็นการหลอกไง
อืม
อ๋อ
เฮ้ย เปิ้ลของเราอ่ะ
<laughs> โอ้ เรากินข้าวแล้ว
Keeper so stupid sorry sorry
ไอ้เฟี้ยว เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าเฟี้ยวแล้ว
ฮะ
เราจะมอง
<laughs> โอ้ยวางทองใช่เหมือนใครเปิดเกมเต้น
<laughs>
มีใครมีไม้ไหม
ใครมันจัดแดนนาวตอนนี้
มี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 
ไปเล่นจันแทนกันเล่นจันแทนกัน
เอ เอฟเค
เออ
เล่นจัดแดน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่พี่ทูบุกมาปุ้ม
หาก่อน
ตายยกที
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
พี่นกพี่นกทำไมพี่นกยังไม่ตอบ
<coughs> มันตายไปแล้วมั้ง
มีใครบ้างเนี่ยที่ยังยังยังเลื่อนไม่ลด
อะไรยังได้ไม่ลดอ่ะ
สองคนมีมูซ่ากับแบ็คลิส
เฮ้ยสามคนสามคน
แบ็คมูซ่าด้วย
สี่
โอเคเราไม่รู้จะทำอะไรแต่เราขออาหารก่อนแป๊บกินอาหารแป๊บ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีกับชีวิต ก็จะกระโดดเหว
ใครเลือดเลือดเหลือเท่าไหร่กันบ้างเอ้ยอาหารหลอดอาหารนะฮะ เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ยังเยอะอยู่
เต็ม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เอ่อวันนี้
อ่า
นะ about game ครับ
วันนี้ อยู่ในการสัมภาษณ์นะฮะ
สัมภาษณ์
นะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เอ่อ
อุด
โอ้โหไม่ซะ
โอ้โหเหล็กแถวนี้เยอะ
เอ้ยทำนี่นี่ได้แล้วนะแอปเปิลทอง
มามา
อืม
อ่าหาคุณครูอะ
ให้ teacher เลย
ดูดิ ตอนนี้กำลังดูอยู่โอ้โหแป๊บเดียวเวลสิบสี่แล้ว
พี่ครูอยู่ไหนอ่ะ
ดูข้างบนเนี่ยแหละ
ใกล้จะเวลตันละเดี๋ยวเวลสิบแปดก็ตันละ
อ้าว
อืม
เฮ้อ เล่นแอลเหรอ
ออกแวนที่มานาได้เลยฮะ
เออ
แล้วก็ออกแบบคิงบาร์เนี่ย
โอ้ โอ้ไม่ดี
ตอนนี้รู้สึก
เนี่ยมีทางลงด้วย
ว่าไงเอเมรอนต้องขุดไหมเนี่ย
ตอนนี้เดินไปเดินมาอยู่
ขุดเอาเวลก็ได้
ไม่รู้ควรจะทำอะไรกับชีวิตเลย
เหล็กตอนนี้คือจะขุดก็ขุดไปก่อนนะ
อุ้ย หน้าหวาดเสียวมากไม่มีโอ้โห
ตัดคลิปแป๊บ
อุ้ยทองอุ้ยเหล็กโอ้เยอะเยอะ
แล้วทำไมข้าพเจ้าคราฟสติ๊กมายี่สิบอัน
เฮ้อ
อ่ะ
เอามาตีหัว
เอาเหอะ
ลาวารู้สึกว่าน่ากลัวมากเลยลาวา
อู้เพชรโอ้โอ้
ฮะโอเห็ดเหรอ
อู้
เอสโซเลซาเยเฮ
มีที่ขุด เหล็ก <laughs> ด้วยละ
เฮ้ยสีฟ้าตัดไม้อยู่เนอะแสดงพี่ภูแกต้องอยู่ข้างบน
เขาอาจจะหลอกก็ได้นะ
อาจจะเป็นนั้นก็
อุ้ยเจอเหล็กไอ้เจอเพชรเจอเพชรเจอ
เย
ก็ขุดสิค้รับรออันไหน
เร็วเร็วเร็ว
ได้ได้กี่เม็ดได้กี่เม็ด
ไม่รู้เดี๋ยวไปลองขุดรอบๆ
เดี๋ยวครับดาบแจกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรื่องไอ้ตัวพวก ไอ้นี่ค่อยว่า
เจอสองสาม สามสามสามป่ะประมาณสามเมตรเองอืม
สามเม็ด ทำ
ตูชอบรถไฟ
ดาบ
ไป
ไปพี่ครูก่อนทำดาบพี่ครู
ตาย โอเคทีพีมาทุย
ทำแม่สวัสดีค่ะ
พ่อแม่สวัสดีค่ะ
ทำไม item ตอน drop มันไม่หมุนนะ
พี่กิฟต์ไม่
ใครลงมาหาเราหน่อยได้ไหมอะเราไม่มีที่ขุดอะ
ถึงได้ ยาวว่าพระแม่
เฮ้ยกูตกอ่ะ
พอรู้ไหม
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีใคร ผมไม่มีที่ขุด
เดี๋ยวเขาเรียกพ่อแม่ฮะ
เฮ้ย นี่ไง พี่อาร์มพี่อาร์ม
รอรอคลิปแรก
พี่อาร์ม
ฮะ
ทางอยู่แถวนั้นป่ะ
น้องถามว่าทำไมเรียกเกปุรีว่าแม่
พี่อาร์มเห็นชื่อผมไหม
ไม่เห็น
มาหาผมได้ไหม
อยู่ไหนล่ะ
คือพี่อาร์มมีที่ขุดเหล็กไหม
มี
ขอขุดเพชรหน่อย
ฉันขอ
มันอยู่ไหนเลย
มา
แดงแดง
โอ้ทอง ทอง
แดงก็ทีมแดง
ทีมทีมแดง
รู้สึกว่ารอบนี้เขาเล่นอะไรกันนี่อยากรู้จริงหนีละ
นี่นี่
สงสัยไม่มีใครอยากจะไปออกไปไฟมั้ง
นี่ใครนี่ เอ้ยนี่ไงฮัลโหล
ใช่
ฮัลโหล
พี่อาร์มมายังอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อมาเลยขุดมาเลยขุดมาเลย
แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดอยู่นานไปอาหารจะร่อยหรอ
อี อี
มามาตามมาพี่
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยทอง
ทองเพชรอยู่ตรงนู้นฮะ
แอปเปิลไม่ได้อยู่ที่พี่นะ
ไม่สนเอาทองวะ
แอปเปิล อ้าวใครมี
เอาทองก่อน
เอมเมอรัล
ผีคู่ใช่ไหมอาจจะ
ถ้าเราขุดตรงนี้มันจะหล่นไปไหมเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้ามันไม่มีอะไรหรอ
เราลอง ทาง โอเคไม่มีอะไร
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีอ่ะมีแต่ละวาก็เลยอุดไปหมดแล้ว
อุ๊ยเอา
อุ้ยอุ้ยขึ้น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 
ฮะ
โอ้โห
เป็นไร
เอาไปไหนแล้วอ๋อ
อควาเป็นไรบอกมานี่คือการปล้น
ว้าโอ้ขุดทีนี่ดังเลยเนี่ย ดังแล้วอ๋อ
ปึ้ง
ดังแล้ว
ปึ้งปึ้ง
โอ้
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่สามก้อนสี่ห้าหกหกก้อนฮะ
ทำทำทำดาบ diamond แจกก่อนแล้วก็มันดาบ diamond ขาดอีกแค่สองคน
โอเค
นะแล้วก็มันจะเหลือเหลือสี่
ขาดสองคนเหรอใครใครยังไม่ได้ดาบไดมอนด์น่ะ
เหลือสี่ทำ pickaxe diamond หนึ่งแล้วเดี๋ยวเหลือ diamond ไว้
ขึ้นไปใช่บอกเก็บได้มีหกอัน หาทางขึ้นปั๊บ มาทางไหนกลับทางเดิมปั๊บ แล้วกูมาทางไงวะเนี่ย
ยอดเลยกะ
เออ
อ๋อเจอละ
พี่ครูเลื่อนรถ
เฮ้ยเจอ diamond อีกแล้ว
พี่ครูไหนอะเดี๋ยวหนูทำ
ทำไมได้ยินเสียงสเกล
อ๋อ diamond หนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวทำโต๊ะ enchant ต่อเลยไหมไม่มีหนังสืออะ
diamond ตกลาวาไปแล้ว
เอาเป็นว่าเราอยากอาบน้ำมากตอนนี้
เดี๋ยวโยน diamond ลงลาวาแป๊บ
ฮะ
เออ
ยา
มันไร้ ค่า
Stop your mom เอ้ย you are doing your body please
อะไรเดี๋ยวจับตูด
ปิ ปิกิปุริวัด
อะไรนะจะประกาศสงคราม
จับตูดแม่ <laughs> มอง แป๊บนึงเจเจโรสดูอยู่ยิ้มแป๊บนึงนะ
เออไปไหนกันหมดอ่ะ
มาเอาเพชรสิ
กำลังขุดหาเอมเมอรัล
ไม่อยู่อยู่อยู่หลุมไหนอะพี่พวกพี่อยู่หลุม
พี่น้อง
นี่เราขึ้นมาแล้วเอาเพชรมาส่ง
ผู้หญิงแท้ป่ะลูก
อืม
เฮ้ยเหล็ก
โอ้
เฮ้ยเด็กไอ้เหล็ก
เออฮัลโหลฮัลโหล
หวัน
เอากี่โหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้
ที พี ไปหน่อย
เอาความไม่ทำกางเกงทำชุดเกราะ
ไม่มีฮะ <laughs> ไม่มีเหล็ก
อ๋อ
มีก็ยังไม่ได้เผาอ่ะเนี่ยกำลังเอา
ไม่มีเด็ก
เผาเลยเผาเลยเผาเลยพี่เก็บเหล็กเก็บเหล็ก
อะไรเหรอ
เป็นว่าเผานะ
กางเกงเหล็ก diamond นึกก่อนบริหารแป๊บ ถ้าทำทำดาบ
บริหารร่างกาย up and down and up
ไม่ใช่ละ
and down
ทำดาบก่อนดีกว่า ตอนนี้ใครยังไม่ได้ดาบอ่ะพี่ครูป่ะ
มันอยู่ทางไหนแล้วเนี่ยทางที่จะไป
อีกหนึ่งนาทีนะครับ
พี่ครูอยู่ไหน
ที่ทำไมเหรอ หาทางกลับ
หาทางกลับอยู่
ตรงใจลงทาง
อ๋อว่าทำไมลืมเปิดไมค์ขอบคุณ <laughs> ว่าทำไมไม่มี
Thank you teacher
อ้าว
ใครตอบ
ปิดขี้เกียจแล้ว
เย่
ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยเหรอเนี่ย
ดาบเหล็กนี่เอาไปเผาได้ไหมครับ
หนูอยู่อันนี้ ก็เมื่อกี้เห็นพี่อาร์มเดินอยู่แล้วหายไปไหนอะ
อยู่ข้างบนส่วนนี้
อ๋ออยู่ไหน
ลาวาเยอะมาก
อ๋อนี่
โอเคพี่อาร์มอ่าเจอแล้ว เจอเหล็กห้าก้อน
เดี๋ยว
ของใครไม่รู้จิกมาก่อน
รับไป
นี่
เดี๋ยวทำชุดก่อนแป๊บหนึ่งเออ
พี่ จิ้ว
เราควรทำอะไรอ่ะต่อจากเสื้อนี่ควรทำอะไรฮะกางเกง
เนี่ย
เพื่อทำกางเกงก่อน
ครบป่าวะ
แล้วค่อยทำทำทำหมวกกับรองเท้าทีหลัง
คือตอนเนี้ยใครที่ยังไม่มีชุด
คือตอนนี้ใครไม่มีดาบ diamond
น่าจะคุณครูมียัง
แต่คุณครูพี่ครูไปไหนอะ
เราหาไม่เจอเลยเมื่อกี้เราสวนทางกับใครแล้วเราก็อยู่ในถ้ำตอนนี้เราหวาเวมาก
ว้าเว้
พี่
รวด
มาตรงหลุมแบนไมนิ่งได้ไหม
ลำพัง อาเว ชอบกระตุก
โอ้มีละเหล็ก
ตอนนี้กำลังจะข้าม
ว้าเว้
ขอทอง
ว้าววาเว <laughs> ไม่ใช่
วาเววาเววาเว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 
เดี๋ยวรอ ตอนนี้หนูอยู่ข้างบนนะพี่ครูอยู่จุดจุดแรกเลย
เย่
มันหายากหน่อยแถวนี้มัน
อะไร เนรมิตของคุณเป็นไงวะ
ไม่ได้หา
เป็นไงบ้างคุณแม่ถาม
เอ่อ
นิน
เนรมิตคุณครูเป็นไงบ้างอืม
เขาก็ได้
เอากันได้ดีมาก
โอ้ แล้วพี่อาร์มไม่ทำหมวกอะพี่
ฮะหมวกไม่จำเป็น
หาไม่เจอแถวเนี้ยมันไม่รู้อยู่ตรงไหน
ช่วงนี้แดดร้อน
อ้าวหกสิบนาที
อ้าว
อ้าว